เอานะจ๊ะวันนี้เรามาทัศนศึกษาที่นี่กันนะ
โอ้โหพวกเราดูที่นี่สิน่าเล่นชะมัดเลยนะเนี่ยนะ
ว่าแต่ว่า เดินมาดีๆนะทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราจะหาเรื่องสักหน่อยดีกว่านะพวกเรา
นี่จะหาเรื่องไม่ได้สิ
ครูครับเอานี่เหยียบเท้าผมอะครู
นี่พวกเธอนี่นะ
ครูครับมันนี่แย่งขนมผมครับ
อาจารย์แมวคะวันนี้หนูพานักเรียนมาทัศนศึกษานะคะ
อ๋อเชิญด้านในเลยนะครับป้าเหมียว
มีที่นั่งดีๆไหมคะ
ที่นั่งเหลือเพียบเลยครับป้าเหมียวเชิญด้านในเลยครับอย่าลืมจ่ายค่าตั๋วด้วยนะ
ได้จ้า
เอาข้าวโพดคั่วด้วยไหมครับ
ข้าวโพดคั่วไม่กินมีข้าวโพดต้มไหมคะ มาเร็วพวกเธอ นี่
ทางไหนครับโก
เดินตามมาสิทำไมไปเดินติดบันไดทำไมล่ะ
ฉันบอกว่าอย่าเหยียบเท้าใช่ไงเรา
นี่พวกนี้
หาเรื่องแล้วไง
อย่าทะเลาะกันนะนี่ต้องให้กายบริหารทุกวันหรือไงนะถึงจะได้สงบสุขเอ้า
ฉันจะนั่งตรงนี้หลบไป
การแสดงมาแล้วนะเนี่ย
หลบฉันเดี๋ยวนี้ฉันจะนั่งตรงนี้นายอย่าบังฉันได้ไหมล่ะเนี่ย
นี่ทำไมพวกเธอเป็นอย่างนี้กันเนี่ยนั่งให้เรียบร้อยเขาเริ่มแสดงแล้วนั่นทำไมเพิ่งมาไปไหนมาน่ะ
ผมไปเข้าห้องน้ำมาครับครู
รีบๆนั่งเลยเร็วๆเข้า
ได้ครับ ครูครับมันนี่มันบังผมครับ
เอานี่ต่อไปการแสดงหมีพวกนี้เขาจะมาเล่นด้วยนะทุกคน เอ้าทำไมไปไล่ตีกันอย่างนั้น
ครูครับ มีหาเรื่องผมครับครูครับ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน
มีหาเรื่องนี่มันบังผมอะครับผมต้องจัดการซะแล้ว
ใจเย็นๆนี่อย่าทำอย่างนั้นส
นี่เลยนี่เลย เอาลูกอมของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ิ เอ้ยแย่แล้วไฟไหม้โรงละคร เฮ้ย
นั่นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหม้โรงละครดูนั่นสิ
เฮ้ยพวกเราดูนี้สิไฟไหม้โรงละครนะเธอทำไงดีละทีเนี้ย
เป็น CG หรือเปล่านะ
ฉันว่าน่าจะเป็นการแสดงมากกว่านะช่วงนี้เขาลงทุนสูงด้วยนะ
โอ้อาจารย์แมวทำอะไรแปลกๆแล้วเหรอเนี่ย
ดูสิพวกเราอาจารย์แมวทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้มีซีจีด้วยอ่ะไฟไหม้ด้วยไฟไหม้
ว่าแต่ว่า เสียงอะไรปึ้งปังปึ้งปังข้างในเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ฮะอะไรนะครับหัวหน้า คือว่ารีบไปด่วนเลยตอนนี้ที่โรงละครในสวนสนุกมีการตีกันมีเด็กติดอยู่บนดาดฟ้าด้วยนะ พี่ฝน
เอาว่าไงพี่เอก
ด่วนด่วนด่วนที่โรงละครเขาตีกันแถมไฟไหม้ด้วยเร็วเข้า
อะไรด่วน หาไฟไหม้เลยเหรอ
ผมไปก่อนนะเจ๊
ขับรถให้มันดีๆหน่อยอย่าขับไปชนนะ
ไม่ต้องกลัวครับผมขับดีอยู่แล้วนี่เป็นไงแค่เลี้ยวก็พ้นแล้ว
พี่เอกไปเร็วๆเข้าอย่ามัวแต่พูดเล่นอยู่
ไม่ได้พูดเล่นนี่พี่เอกกำลังรีบอยู่เฮ้ยทำไมรถใครไปแต่งอะไรเพิ่มเนี่ยทำไมมันแรงขึ้นอย่างเงี้ย
หรือว่าหัวหน้าจะไปแต่งซิ่งเสริมเนี่ย
เดี๋ยวขอแซงหน่อยนะครับโหดูดิเลี้ยวแทบไม่พ้นเลยพี่ฝน เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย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 
โอ้ ยโอ้โห
เอ้ย
โอ้โห
อ้าวรอดเฉย <laughs> เอางั้นไปมาทั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะ
สีข้างถลอกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ่อมโอ้โหเกือบชนแน่ เฮ้ยข้างใน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
มีเรื่องข้างในมีเรื่องพี่ฝน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
โอ้โห ไฟไหม้อะทำไงดีอะ
อุ้ยไฟมันโหมแรงมากเลยอะพี่เอกทำไงอะ
แย่แล้วอย่างนี้ก็เข้าไม่ได้สิแล้วเด็กที่อยู่ข้างบนทำไงล่ะเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหนูด้วย
แย่แล้ว
ช่วยด้วยจ้า
อย่างนี้เรา ต้องไปหาพาหนะที่มันขึ้นข้างบนได้แล้วพี่ฝน
เราจะไปหาที่ไหนอะพี่เอกตอนนี้
โรงพยาบาลไงพี่ฝนมีเฮลิคอปเตอร์ไปยืมเอาดิ
โรงพยาบาลเหรอเออจริงด้วยปุ๊กปิ๊ก
เออ เฮ้ยจริงด้วยไปเร็ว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 
ช่วยด้วยค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ
แย่แล้วเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมาอย่างไวที่สุดนะจ๊ะโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเกือบไปเกือบไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เดี๋ยวเอ้ย พี่ฝนรู้สึกว่าหัวหน้าจะตั้งศูนย์ไม่ค่อยดีนะพี่เอกเลี้ยวไม่ค่อยไปอ่ะ
พี่เอกเร็วเข้าสิมัวแต่พูดอยู่ได้โอ้โห
โอ้
ช่วยผมด้วยครับโอ้โห
ย โอ้ยโอ้โห
โอ้โหดีนะรอดไปได้โอ้โหเส้นจะแดงผ่าแปด
รอดไปได้หวุดหวิดนี่ตกลงเราจะทำบุญหรือจะทำบาปกันเนี่ยเอ้ยเอ้าทำไมไม่เป็นไรอ่ะ
สงสัยเป็นรถตำรวจละมั้งพี่เอก
รีบไปดีกว่า ใช่ต้องรีบไปแล้วพี่ฝนเลี้ยวฟึบจะถึงแล้วจะถึงแล้ว คุณหมออยู่ป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ไม่อยู่ไม่รู้เดี๋ยวเอาไปก่อน
คุณหมอครับคุณหมอคุณหมอด่วนด่วนมากๆครับคุณหมอ
พี่เอกขึ้นไปเลยเร็วเข้า
คุณหมอครับผมขอยืมเฮลิคอปเตอร์หน่อยนะครับขอบคุณครับคุณหมอเฮ้ยยังไม่ได้ให้เลย ทางนี้ใช่ไหมอยู่บนดาดฟ้าใช่ไหมครับ ต้องรีบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสูงชะมัดเลยทำไมไม่ขึ้นลิฟต์นะเนี่ยฉันเฮ้ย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  เฮ้ยอีกนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ยอยู่ทางไหนเนี่ยอ้าวประตูอยู่ทางนี้
พี่เอกเร็วหน่อยสิ
นี่ก็เต็มที่แล้วพี่ฝน
ไหนอะตรงไหนอะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกขอมองดูก่อนนะ อยู่ตรง ข้างล่างนี่ไง
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยหนุนด้วย
แย่แล้วไฟโหมอย่างนี้ต้องรีบลงไปช่วยท่านแล้วล่ะ
ช่วยหนุนด้วยค่ะ
มันกะระยะไม่ถูกพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกขอค่อยๆทยอยลงแล้วกันนะ
ลงจอดตรงนี้เลยพี่เอกเดี๋ยวปล่อยพี่ฝนลงไปก็ได้เดี๋ยวพี่ฝนโดดเอง
อ้าวเรียบร้อยแล้ว
ช่วยหนุนด้วยค่ะ
มานี่เจ้าหนูน้อยรีบไปกันดีกว่า
ไปเลยพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนดูลาดเราตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะไปเลยไปเลย
จะดีเหรอมาด้วยกันดิมานี่เร็ว
น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการไฟข้างล่างแล้วกันนะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพวกพี่มารับแล้วจ้า
เอาไปไว้ที่ไหนก่อนดีอะพี่ฝน
ก็ไปที่ปลอดภัยตรงไหนก็ได้พี่เอกในโรงละครน่ะน่าจะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่นะ
งั้นเอาไปที่โรงพยาบาลก่อนแล้วกันไปให้คุณหมอตรวจดูก่อนด้วย แสดงว่าสำลักควันอยู่เนี่ยรีบๆเร็วเข้านั่นไงโรงพยาบาล
เร็วเข้า ใกล้ถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกลงจอดด้านล่างแล้วกันนะ
จอดตรงนี้ก็ได้พี่เอก
เนี่ยจอดตรงนี้แหละจะได้ใกล้ๆคุณหมอ
เร็วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปช่วยต่ออีกนะไม่รู้ว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บกี่คนนะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจอดให้สนิทก่อนเดี๋ยวอันตรายลงมาเร็ว
ไปเร็วเจ้าหนู หนูเจ็บมากเลยค่ะ
มานี่มานี่เดี๋ยวพี่อุ้มนะ คุณหมอครับคุณหมอ คุณหมอครับ คุณหมอผมฝากเด็กน้อยนี่ด้วยนะจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับอยู่นี่นะเจ้าหนู
พี่จ๋าช่วยหนูด้วยช่วยคนข้างในด้วยนะคะ
เฮ้ย แล้วทำไมเอามาฝากฉันไว้ทำไมเนี่ย ฝากหน่อยเดียวนะคุณหมอ
รีบมานะคะ
ได้เดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา รีบไปรีบมาล่ะ
โอ้โหพี่เอกดูสิไฟโหมมากเลยอ่ะนี่เปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้นี้เพกวิ่งไปเปลี่ยนในฮอ
เอ้ย
นี่ถ้าไม่มีชุดกันไฟแล้วก็วิ่งเข้ามาตัวไหม้แน่นอนอ้าวคุณครู
ช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วย
เป็นไงบ้างครับคุณครู
ไฟไหม้
เดี๋ยวออกไปก่อนนะครับเอ้า อาจารย์แมวนอนอยู่ตรงนั้นนี่นะ
อาจารย์มาเหมียวเร็วเข้าพาฉันออกไปก่อน
ได้เดี๋ยวคุณครูรออยู่ที่นี่นะครับ
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ ไม่ได้รับบาดเจ็บเท่าไหร่แต่มีอาจารย์แมวบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นนะคะ
อาจารย์แมวทำไมอาจารย์แมวถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ อาจารย์แมว
ช่วยฉันด้วย
ผมมาช่วยแล้วครับมานี่เร็ว
ฉันว่าฉันไม่รอดแล้วล่ะมะเหมียว
รอดเดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณหมอนะรอแป๊บหนึ่ง
ฉันไม่รอดแน่นอนเลยมะเหมียวฉันฝากกิจการขายข้าวโพดต้มให้ฉันด้วยนะมะเหมียว
โอ้โหไม่เอาอะไปขายเองมานี่เดี๋ยวผมจะพาไปหาหมอ
โอ้ขอบใจมากเลยนะแต่ว่าฉันไม่มีตังค์ให้หรอกนะแล้วเรื่องกิจการน่ะฉันไม่ให้นายหรอกนะ
โอ้โหเจ้าเด็กพวกนั้นอยู่ที่ไหนกันนะแสบหน้าดูเลยไปตีกันข้างในได้ไง เดี๋ยวเสียงอะไรอยู่ข้างล่างอะลงไปดูกันพี่ฝน
พี่เอกจะมาจอดตรงนี้ได้ยังไงเล่า
พี่เอกจอดผิดเดี๋ยวก่อนขอถอยหน่อย นี่แหละเดี๋ยวลงตรงนี้แหละเสียงอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ได้ยินเหมือนคนกำลังทะเลาะกันเลยอะ
โอ้ยพี่ฝนระวังระวัง โอ้โห
ช่วยด้วยโอ้เด็กแสบชาวบ้านเลยอะ
ดู ทั้งยิงลูกกระสุนใส่ทั้งโดนรถชน
เอาลูกอมของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันรู้ว่านายเหยียบมาฉันน่ะเหยียบฉันเมื่อกี้เนี่ยฉันรู้นายบังฉันด้วย
เฮ้ย เจ้าพวกนี้นี่นะเดี๋ยวพี่เอกพาไปหาหมอก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัดการ
นี่แหละ นี่แน่เมื่อกี้บังฉันฉันรู้ว่าเป็นนาย
หมอครับผมฝากอีกคนนะครับตอนนี้โดนเยอะมากเลยครับ เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นข้างในกันหรือไงเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนไปจัดการก่อนนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 โมโหโมโหชะมัดเลยเฮ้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 ย
เด็กทะเลาะกันนะครับ ใจเย็น พี่ฝน รอก่อน รอพี่เอกด้วย
จะจับตีก้นให้เข็ดเลยเฮ้ย
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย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 
รอใจเย็น
ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย
พี่ฝนอยู่ตรงนี้ดีกว่าเชื่อพี่เอกเถอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกไปจัดการเองไม่ต้องกลัว เฮ้ยสงสัยต้องใช้กองกำลังขั้นสุดยอดของพี่เอกซะแล้ว ก่อนอื่นโทรตามเจ้าพวกนั้นก่อนไปไหนกันหมดเนี่ยเร็วๆลูกน้อง
หัวหน้าจะไปไหนครับหัวหน้า
มีเรื่อง
มีเรื่องตรงไหนครับหัวหน้า
นี่ไงเจ้าพวกนี้ละเฮ้ย
โอ้โห หัวหน้าครับนี่มันลูกผมนะครับ
โอ้ ลูกผงลูกผมอะไรเนี่ยนอนกันเกลื่อนเลยอ้าวท่านรอง โอ้ยสงสัยต้องพาไปหาหมออีกแล้วเนี่ย
หัวหน้าครับลูกผมเองครับผมจัดการไม่ได้แล้วครับลูกผมมันแสบมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับมาจัดการเดี๋ยวพาท่านรองเนี่ยไปหาหมอก่อนนะคุณหมอครับ
ต้องเรียกแม่เขามาแล้วครับ
ช่ วยดูท่านรองให้หน่อยนะครับเอ้า
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวท่านรองคุมสติไว้ก่อนครับเมื่อกี้โดนเด็กต่อยเข้าไปใจเย็นๆท่านรอง
ไม่นะ ไม่
อาจารย์แมว
จะจ้า
อย่าเผากันครับ
จะจ้าเดี๋ยวฉันจะไปขายข้าวโพดคั่วแล้วมายุ่งอะไรกับฉันนี่แหละ
โอ้โหท่านรองช่วยใจเย็นๆก่อนนะครับท่านรองมีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับ
ช่วยหนูด้วยฮ่าฮ่า
โอ้ยไม่ได้แล้วสงสัยต้องไปพึ่งตัวเองแล้ว ก่อนอื่นต้องวิ่งไปเอาพาหนะขั้นสุดยอดก่อนนี่เก็บเอาไว้ต้องนานท่านรองหลบผมสิครับผมจะไปจัดการเจ้าเด็กพวกนั้นก่อนหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเด็กแสบ
หัวหน้าครับ รอผมด้วยครับ
ว่าแต่ว่าทำไมยิงพวกนี้ไม่ได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าเด็กแสบหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ได้
เฮ้ยอ้าว
ไม่ได้ตุ้ม
ท่านรองโดนอีกแล้ว ทำไมคอยืดคอยาวอย่างนั้นนะครับ สงสัยท่านรองจะกินผลยางยืดเข้าไป ทำไงดีอะท่านรองรอเดี๋ยว
หัวหน้าครับ ผมกลายร่างกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วครับ
เดี๋ยวผมอุ้มไปหาหมอนะครับท่านรองโอ้โหท่าทางเราจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเด็กพวกนี้มันโอ้โหยิงได้สุดยอดจริงๆ
หัวหน้าครับต้องไปตามแม่เขามาแล้วครับ
แล้วจะไปตามที่ไหนแล้วตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่แน่ ไม่แน่นี่
เอ้ย เดี๋ยวก่อน นะมานี่เจ้าตัวแสบนี่เจ้า
โอมไปไหน
ก็นายเป็นคนเริ่มนี่นะนายออกมาทุกคนจะได้เลิกยิงมานี่
พวกเราตามมาเลย
เอางี้ฉันเซ็นสัญญาสงบศึกกับพวกนายก็ได้เรายอมแล้ว กลับไปเรียนหนังสือเถอะนะ
จ่ายค่าลูกอมให้ผมก่อน
ได้เดี๋ยวฉันจ่ายค่าลูกอมให้ลูกน้องเอาเงินในตู้เซฟให้ฉันที